สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พบเจอกับผมกรเมืองตากนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากนะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook กรเมืองตาก ภพธรบุญวงศ์ เบอร์โทรหรือว่าเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นเพจร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตาก หลวงพ่อครูบัววังนะครับ เทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ วันนี้เรามาดูเกจิอีกท่านของอำเภอบ้านตากนะครับ หลวงพ่อแขก กาวิโลวัดสันปลานนะครับ สายเหนียวหนุนดวง แห่งจังหวัดตากนะครับ สายเหนียวต้องหลวงพ่อแขก สายเมตตาต้องหลวงพ่อครูบวังนะครับ เอาเป็นว่า ศึกษาร่วมศึกษา นะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ หลังด้านหลังจะเป็น นี่นะฮะหุ่นพยนต์พระราหูนะครับ ที่นิยม จะมีหลังนางกวักนะครับ หลังราหู อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับ เหรียญกระไหลทอง นะฮะ เหรียญนี้ จะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ คมลึกชัดมากๆนะครับ นี่ฮะ ทุกวันนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ เหรียญท่าน นี่ฮะ หลวงพ่อแขกกาวิโลนะครับ พลิกมาด้านหลังก็จะเป็นพระราหูนะครับ วัดสันปาลาน นี่นะฮะ เป็นหุ่นพยนต์พระราหู ท่านได้สร้าง วัตถุมงคลไว้หลาย หลายแบบนะครับ ทั้งเหรียญรูปหล่อนะครับ ผ้ายัน ก็จะเป็นตะกรุด มหารูดตะกรุด ตะกรุดราหู ก็ที่มีชื่อเสียงก็จะเป็น กะลาพระราหูนะครับ แล้วก็พระผง อุ้ย หลายอย่างนะครับท่าน ล็อกเก็ต เห็นนะฮะ นี่ โอ้โห ซูมไม่ค่อยชัด นี่นะฮะ คมลึกชัดมากๆนะครับ นี่สังเกตดูง่ายๆครับ มันจะเป็นพระราหู นี่ฮะ เส้นสายขนแมวเยอะมาก พิจารณาง่ายครับ มาดูขอบตัดกันเลยนะครับ นี่ เอาแบบรวบรัดเร็วๆดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลายืดยาด นี่นะฮะ ไม่ต้องคลิปไว เอาคลิปสั้นๆ เข้าใจง่าย ดูพระง่ายๆสไตล์กรเมืองตากนะครับ ดูง่ายๆแค่พลิกผ่ามือ ดูเหรียญท่าน โอ้โห จมูกโด่ง ตาเป็นเม็ดๆนะครับ นี่ฮะ ผิวนี่จะเป็นสายฝนแล้วฮะ เป็นขนแมวเต็มเลยนะฮะ นี่ฮะ พิจารณาง่ายครับ หลวงพ่อแขก นี่นะฮะ หลวงพ่อแขกกาวิโล เป็นสามีกับหลวงพ่อครูบวังนะครับ ท่านได้เสียประมาณปี สองหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่นะฮะ ด้านข้างด้านนี้นะครับ เอาพิจารณากันง่ายๆไปเลย เนี่ย ไม่ต้องเสียเวลา ยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้ หรือเมตตากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ต้องการวัตถุมงคลท่านก็ทักเข้ามาได้นะครับ อย่างพระราหูท่านนี่ลงหนังสือป่าพยัคฆ์คำพันธ์นะครับผม ลงหนังสือเครื่องรางของนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยป่าพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ ออกจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ลงเผยแพร่ไปแล้วนะครับ ยังไงก็ของเล่นมีหลายฝีมือนะครับ ลองศึกษาเข้ามาดูครับ เข้ามาดูให้มาศึกษากันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับผม ยังไงก็ลูกค้าในประเทศและต่างประเทศสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง แล้วก็จะมี Facebook กรเมืองตาก ภพธรบุญวงศ์นะครับ เป็นชื่อจริงครับ เพจร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตาก หลวงพ่อครูวังเทพเจ้าแห่งความเมตตามหาเสน่ห์แท้ถึงยุคนะครับ เดี๋ยววันที่เดือนหน้านี้ก็ไปช่วยงานที่กำแพงนะครับ งานสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ โต๊ะสายของพ่อครูวังครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม มีปัญหาอะไรก็พูดคุยกันได้ครับ นี่นะครับ ผ้ายันเดี๋ยวค่อยมาเผยแพร่มีเสื้อยันด้วยนะฮะของหลวงพ่อ โอ้โหวัตถุมงคลท่านสร้างเยอะเหมือนกัน แต่ก็หมุนเวียนน้อยมากครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ฝากติดตามครับผม อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกผ่ามือครับ สโลแกนนี้กรเมืองตากครับ ยังไงก็ฝากติดตามครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ